เขียนแผนภูมิแท่งโดยใช้ข้อมูลต่อไปนี้ จำนวนนักกีฬาของโรงเรียนธรรมรักษ์ เป็นชนิดของกีฬานะคะ ก็คือเปตอง วอลเลย์บอล ฟุตซอล ปิงปอง บาสเกตบอลนะคะ จำนวนคน เปตอง สิบเอ็ด คน วอลเลย์บอล ยี่สิบสอง คน ฟุตซอล สิบสาม คน ปิงปอง สิบสอง คน บาสเกตบอล สิบเจ็ด คน ให้เขียนแผนภูมิแท่งนะคะ ทางด้านบน เราก็จะเขียนชื่อแผนภูมิค่ะ ตามที่ข้อมูลที่ให้มานะคะ ก็คือจำนวนนักกีฬาของโรงเรียนธรรมรักษ์ เขียนตามที่ให้มาเลยค่ะ แกนตั้งนะคะ ศูนย์ สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ แกนตั้งบอกจำนวน หน่วยเป็นคน แกนนอนนะคะ เราก็จะบอก ชนิดกีฬา เรามาดูกีฬาชนิดแรกค่ะ ก็คือเปตอง มีจำนวนนักกีฬากี่คนคะ สิบเอ็ด เราก็เริ่มจากศูนย์เลยนะคะ ศูนย์ แล้วก็มีสี่ใช่ไหมคะ แสดงว่าระหว่าง ศูนย์ กับ สี่ ครึ่งหนึ่งก็คือสองใช่ไหมคะ นับเลยค่ะ สิบเอ็ด ก็จะเป็น สี่ แล้วไปแปด ไปสิบสองใช่ไหมคะ ก็คือถ้าครึ่งหนึ่งก็คือสอง แปด แล้วก็ไปสิบ สิบ แล้วก็สิบเอ็ด เห็นไหมคะ ครึ่งหนึ่งของเชือกของช่องหนึ่งก็คือหนึ่ง ก็คือ ศูนย์ แล้วก็ไปครึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งนะคะ ดังนั้น สิบเอ็ด ก็จะอยู่ระหว่างใกล้ๆ สิบสอง นะคะ ก่อนถึง สิบสอง อยู่ครึ่งหนึ่ง เราก็ใช้ไม้บรรทัดลากเส้น ตามแนวที่ให้มาเลยค่ะ ก็คือ สิบเอ็ด คนกีฬาก็คือเปตอง ต่อไปกีฬาชนิดต่อไปก็คืออะไรคะ วอลเลย์บอล ยี่สิบสอง คนนะคะ ยี่สิบ ก็ไปอยู่ครึ่งหนึ่งนะคะ ระหว่าง ยี่สิบ กับ ยี่สิบสี่ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสอง อยู่ระหว่างนะคะ ยี่สิบ กับ ยี่สิบสี่ นะคะ ตรงกึ่งกลางก็คือ ยี่สิบสอง กีฬาก็คือ วอลเลย์บอล ต่อไปฟุตซอลนะคะ สิบสาม คน สิบสาม ก็มากกว่า สิบสอง อยู่ครึ่งหนึ่งนะคะ จาก สิบสอง แล้วก็ขึ้นไปอีกครึ่งช่องนะคะ เป็น สิบสาม ก็คือฟุตซอล ต่อไป ปิงปอง สิบสอง คน เราก็ดูจำนวนคนที่เป็น สิบสอง คนเลยนะคะ ก็คือปิงปองนะคะ ก็จะตรงกับ สิบสอง เราก็เขียนชื่อกีฬาเลยค่ะ ปิงปอง และชนิดสุดท้ายก็คือ บาสเกตบอลกี่คนคะ สิบเจ็ด คน สิบหก นะคะ แล้วก็ไปอีกครึ่งหนึ่ง ก็เป็น สิบเจ็ด อยู่เกิน สิบหก มาครึ่งช่องนะคะ ก็เท่ากับ สิบเจ็ด กีฬาก็คือ บาสเกตบอล เราก็จะได้แผนภูมิแท่งของจำนวนนักกีฬาของโรงเรียนธรรมรักษ์ แกนตั้งบอกจำนวนคน แกนนอนบอกชนิดกีฬานะคะ มีกีฬาก็คือเปตอง มีนักกีฬา สิบเอ็ด คน วอลเลย์บอล ยี่สิบสอง คน ฟุตซอล สิบสาม คน ปิงปอง สิบสอง คน บาสเกตบอล สิบเจ็ด คนนะคะ เขียนแผนภูมิแท่งได้ดังภาพนี้ค่ะ